สวัสดีค่ะแล้วกับก็ขอกราบสวัสดีชาว The Sims freeplay ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ quest นี้นะคะ นี่นะคะ โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราไปกดที่ทีวีนะคะ ทีวีนี่นะ กดเลยแล้วก็กดตัวนี้ใช่หรือเปล่า อืม โอเคค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็ แล้วก็กดที่ทีวีอีกรอบนะคะเดี๋ยวอันนี้ เราใช้ เราจะไม่ใช้เป็นบ้านนี้ เราจะใช้เป็นบ้านของ เนเน่ เอ้ยนาน่านะ ในบ้านนี้นะคะ นี่ มีห้องเด็กด้วยนะคะ ในบ้านนี้ก็ซื้อมาใหม่นะ ก็กดที่ทีวีนะคะ ไหนอะเอา กดที่ทีวีนะคะ แล้วก็กด ตรงไหน มาดูกัน อืม แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ก็ สคริปต์ สคริปต์แล้วก็ให้แม่ ไปกดที่ เป็นของเด็กนะคะ ก็กดอาบน้ำนะ
นี่คือหนังสือจากสายติน
อืม
กระเป๋าเนี่ยจะไว้ให้เป็นแบบลักษณะไหนตรงไหนดีวะ
โอเค คลิปเลย จากนั้นเขาให้เรา จากนั้นให้เราเขาบอกว่าให้เราเนี่ยขยายบ้านนะคะ ก็จะขยาย อืม ไม่ใช่ ขยายตรงนี้ โอเค นะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยซื้อบ้านของเล่นนะคะ บ้านของเล่นเนาะ นี่ เดี๋ยวพวกห้องห้องของน้อง เดี๋ยวเราจะเอา เดี๋ยวเราจะลบพวกนี้ออกให้หมดนะคะ ของเฟอร์นิเจอร์พวกนี้เดี๋ยวเราจะลบออกให้หมด เราทำเป็นห้องของน้องนะ เพราะว่าน้องเขาก็จะโตแล้ว บ้านของ เล่น นี่หรือเปล่า เอ้ยของเล่นจะอยู่ ตรงไหน นี่ไง ใช่ไหม ไหนบ้านของเล่นอะ มีหรือเปล่า ก็ไม่มีที่วางแล้วแป๊บหนึ่ง โอเคนะคะก็ทำการซื้อบ้านของเล่นนะคะ จากนั้นเขาก็จะผ่านให้นะคะโอเคค่ะตอนนั้นนะคะเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยไปกดที่เครื่องทำกาแฟนะคะ ก็กดตัวนี้นะคะ ก็ ขอกดสคริปต์เลยได้ไหม เอากดมานะ อ๋อมันยังไม่ได้ต้องย้ายที่นะคะ มันต้องย้ายที่นะคะมันมันเพราะว่ามันทำไม่ได้เนาะ ต้องย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค คลิปนี้จะมาอย่างช้าๆแล้วกันนะคะ อาจจะเบื่อใครเบื่อก็ไม่รู้นะคะปิดคลิปเลยก็ได้เนาะ โอเค สคริปต์เลย แล้วก็ให้เรากดที่รูปโลกนะคะแต่เราต้องซื้อก่อนนะตอนแรกยังไม่มี เดี๋ยวเราซื้อเสร็จแล้วค่อยซื้อแล้วค่อยลบทิ้งนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่ มาก ไหน ไง เนี่ยมันใหญ่มากๆเลย โอเคค่ะก็มากด รูปโลกนะคะ แล้วก็ให้เรากดตรงไหนต่อ อันนี้นะคะให้กดตรงนี้นะคะ โอเคก็สกิปไปค่ะ โอเคเดี๋ยวลบก่อน โอเคลบ จากนั้น เดี๋ยวห้องน้องเนี่ยเขาตกแต่งที่หลังเนาะ ให้ไปที่สวนสาธารณะนะคะ ไปที่สวนสาธารณะนะคะ โอเค แล้วก็เรียกซิมมานะคะ เราจะเรียกเป็น นี่ค่ะมามามานะคะ อ้าว อืม เรียกซิมนะ เรียกซิมมาแล้วก็ ไปกดที่เป็ดนะคะ กดตัวนี้ คลิป โอเคแล้วก็ เราก็กดที่รูปปั้นตรงนี้โอ้ กดที่รูปปั้นค่ะ ตรงนี้เราก็กด skip ค่ะ ก็ กลับบ้านเหรอใช่ปะไม่ใช่หรอก จากนั้นให้เรากดที่รูปปั้นอีกรอบนะคะ แล้วก็กลับบ้านไปกดที่สตูดิโอนะคะ โอเคกลับบ้านกัน go home จากนั้นก็ กดที่สตูดิโอ เดี๋ยวนะ ติ๊งติ๊ง โอเคแล้วกดที่สตูดิโอค่ะ อืมเราจะเอาเป็น อันนี้นะคะแมวป๊อปเนาะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกอ่าไม่ใช่ นึกว่ามันจะใช้ไม่ได้ โอ้โห เอ้า เขาน่าจะให้เรากดป๊อปเนาะ อ๋อเพื่อนๆเราต้องไปที่สวนสาธารณะก่อนนะคะขอโทษค่ะเมื่อกี้ทำผิดเนาะต้องไปกดที่รูปปั้นอีกทีนะ โอเค เร็วๆหน่อย จะได้ Happy Birthday Cake น้องสักที หนึ่ง จะได้โตๆเนาะ อยากเห็นแล้ว เดี๋ยวจะตกแต่งห้องให้ด้วย อะไรนี่ คนไร้บ้านเนาะ ไม่ใช่หรอก กดที่รูปปั้นรูปปั้นรูปปั้น ต้องเรียก ซิมมาก่อน คือรูปปั้นอยู่ไหนเนี่ยเอ้ย รีบๆชอบเป็นอย่างนี้ เออ โอเคนี่ เร็ว คลิป ค่ะก็กลับบ้านนะเร็วๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเรา ไปเต้น เรียกมา ไปเต้นเนาะกดป๊อปแล้วกัน เป็นเพลงไหนก็ได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย โอเค แล้วก็ นี่ผ่าน quest แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะ ได้ quest สระน้ำละ เดี๋ยวเราจะดู เสื้อผ้า นะคะ อ๋อ อ๋อ ทิชา ทิชา ทิชาอยู่ไหน นี่ทิชานะ โอเค เราไม่ได้ตัดชุดมาให้น้องเลยเดี๋ยว อืม Happy Birthday ดีกว่า Happy Birthday เค้กวันเกิดนะคะ เดี๋ยวให้แม่คุณแม่มาทำนะคะ เพราะว่ามีทักษะในการทำอาหารนะ ไม่ใช่นี้ อันนี้นะครับ นี่ไง Happy Birthday Cake โอเค เราจะมาดูวิธีการทำเค้กให้ลูกนะคะ ก็เหมือนเหมือนกันทุกอัน แย่ ก็ ก็ ต่อไปนะคะ ก็ให้เราไปกดที่เด็กนะคะ เดี๋ยวเราจะทำห้องแล้วทำห้องให้น้องนะคะ เดี๋ยว อืม ทิชาจะโตแล้วดีใจอะ่ะ แล้วก็กด Happy Birthday แล้วกด yes นี่ มีโตแล้ว เราจะไม่ทำอีกนะคะ เรา เดี๋ยวถ้ามีลูกอ๋อยังไม่รู้นะคะ เก็บเปไปกัน โอเคอุ้ยน่ารักจัง เดี๋ยวนะเป็นเด็กผู้หญิง แต่งตัว แต่งตัวให้น้องหน่อย เอ่อ ตู้เสื้อผ้าไม่มีนั่นเอง